โอ้โห บัวโทรมไม่มีดอก ปลูกน้ำก็ดำปิดปี เรามีวิธี ให้บัวออกดอกเต็มอ่าง น้ำใสเย็นจนเห็นตัวปลาแหวกว่ายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ sarathai นำวิธีการปลูกบัวยังไง ให้น้ำใสปิ๊งปิ๊ง จนเห็นปลาแหวกว่ายสวยงามดุจเมืองสวรรค์มาฝากทุกคน ติดตามชมได้เลยนะบัดนี้ค่ะ สิ่งแรกก็คือการเลือกอ่างสำหรับปลูกก่อนค่ะ จะใช้อ่างดินเผา หรืออ่างคลาสสิกสมัยโบราณแบบนี้ โดยเฉพาะอ่างที่ใช้ปลูกในวันนี้ ดูแล้วคลาสสิกมาก และบัวต้นที่สองกำลังจะลงอ่างอีกต้นแล้ว หากทุกท่านสังเกตดูดีๆ เห็นได้ว่าบัวแต่ละต้นที่เราได้นำมาลงอ่างในวันนี้ มีลักษณะต้นที่อุดมสมบูรณ์ ดอกใหญ่ สดสวย มีก้านดอกที่แข็งแรง ใหญ่ ยาว เพราะบัวเหล่านี้เรานำมาจากนาบัวเลยค่ะ ไม่ใช่ร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะคะ ใครสนใจอยากได้บัวสวยๆแบบเรา สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ที่ใต้คลิปโดยการคอมเมนต์มาเลยค่ะ รู้ไหมคะ บัวเหล่านี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งไม้น้ำ และการมีใบที่เขียวสดมันวาว เป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าเขามีสุขภาพดี ต้นที่สามลงมาแล้วค่ะ เวลาปลูกจัดใบจัดดอกให้อยู่เหนือน้ำค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ รับรองค่ะ ไม่เกินสองอาทิตย์ ออกดอกเต็มอ่างค่ะ ต้นที่สี่ตามลงมาได้เลย อ่างนี้เราเลือกปลูกประมาณสี่ต้น กำลังสวยพอดีค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาจะต้องแตกหน่อ แตกดอกแตกใบ ออกมาเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพตั้งแต่วันที่ปลูก จนถึงประมาณสองอาทิตย์นะคะ มาดูว่าเราพูดจริงหรือเปล่า ได้จริงหรือเปล่านะคะ ว่าใบเต็มดอกเต็มดอกแข่งกันบานเต็มกระถาง น้ำใสแจ๋ว และนี่ค่ะ คือเคล็ดลับตัวทำให้น้ำใสปิ๊งปิ๊งค่ะ คือทรายค่ะทราย ทรายมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ในการบำบัดน้ำเสียหรือว่ากรองน้ำ สังเกตดูดีๆจะมีทรายอยู่เป็นส่วนประกอบค่ะ ดังนั้นเคล็ดลับของการปลูกบัวให้สวยงาม น้ำใสแจ๋วง่ายๆ ก็ด้วยทรายนี่แหละค่ะ เมื่อเราลงดิน ลงบัวเสร็จเรียบร้อย เราก็ใช้ทรายโรยหน้าค่ะ โรยให้ทั่วทั้งอ่างนะคะ พอเราโรยทรายทั่วแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปจน เกือบเต็มอ่างเลยทีเดียว ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆใช้น้ำล้างใบค่ะ เพราะบางทีทรายก็จะค้างอยู่ตามใบนะคะ ถ้ามีดอกแบบนี้ก็ต้องเบามือหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวดอกหักดอกช้ำเสียดาย ดอกบัวจะบาน ประมาณช่วงสายนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นเขาก็จะหุบค่ะ เขาจะบานหุบอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันเลย บัวเหล่านี้เราซื้อมาแค่ครั้งเดียว แล้วทำการขยายพันธุ์ได้มากมายเลยนะคะ ลงทุนก็ไม่มากด้วย สำหรับคนที่คิดขายต้นไม้ สามารถทำได้ไม่ยากค่ะ เจ้าผึ้งน้อย ฉันยังปลูกไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเรารอให้เขามีการเจริญเติบโตสักพักนะคะ แล้วจะทำการขยายพันธุ์บัวจากอ่างนี้ให้ดูค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีค่ะ ไม่เกินนี้ รับรองน้ำจะใสแจ๋วเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ บัวเนี่ยมีหลายสีมากเลยนะคะ ดอกเดียวกันน่ะมีสามสียังมีเลยนะคะ อย่างเช่นขาวเหลืองม่วงอยู่ในดอกเดียวกัน เพื่อนๆทราบไหมคะว่าบัวที่ปลูกอยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีอยู่สามสายพันธุ์หรือว่าสามสกุลค่ะ สกุลที่หนึ่งก็คือบัวหลวง หรือว่าปทุมชาตินั่นเองค่ะ สกุลที่สองก็คือบัวสาย หรือว่าอุบลชาตินั่นเองค่ะ สกุลที่สามก็คือวิกตอเรีย หรือว่าบัวกระด้งนั่นเองค่ะ หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ถึงน้ำจะใสก็ควรจะพักน้ำไว้สักประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ แล้วขอแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ นำปลาหางนกยูง ปลาทอง มาปล่อยลงไปในอ่างบัวค่ะ ไว้สำหรับนั่งมองเวลาวันหยุด หรือว่าเวลากลับจากทำงานนะคะ จะทำให้เรารู้สึกสบายตาสบายใจ ละลายสิ่งที่เครียดๆมาจากข้างนอกให้หายไป มาจำภาพสวยๆสดชื่น จะทำให้เพื่อนๆเข้านอนได้อย่างหลับลึกนะคะ แล้วก็ฝันดีมีแรงไปต่อสู้ในวันพรุ่งนี้เช้าค่ะ เพราะว่าปลาสองชนิดเนี่ยเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะ ปลานกยูงกับปลาทองสามารถไว้ในอ่างบัวอ่างเดียวกันได้ค่ะ และที่สำคัญก็คือเขาจะช่วยกำจัดลูกน้ำนะคะ เราจะได้ไม่มียุงค่ะ แล้วก็มูลปลาก็จะเป็นอาหารของบัวและไม้น้ำต่อไปค่ะ บัวชนิดนี้เป็นสกุลบัวสาย หรือว่าอุบลชาติ มีลำต้นอยู่ใต้ดินเป็นง่าว เจริญเติบโตแบบแตกกอ ต่อมาพัฒนาเป็นใบและดอก ก้านดอกจะยืดขึ้นเหนือผิวน้ำ บางสายพันธุ์มีใบอยู่ใต้น้ำ มีทั้งชนิดบานกลางวันและกลางคืน และมีดอกหลากสีสันค่ะ ซึ่งโดยธรรมชาติของบัวนั้น เป็นพืชที่ต้องการแสงแดดจ้า และต้องการรับแสงอย่างน้อยวันละไม่ต่ำกว่า สี่ ชั่วโมง หากปลูกในร่ม บัวจะให้ดอกน้อย หรือไม่ให้ดอกเลยก็มีนะคะ ดินปลูกต้องใช้ดินเหนียวที่มีแร่ธาตุฟอสฟอรัสสูง ไม่แนะนำให้ใช้ดินที่มีอินทรีย์วัตถุที่ยังไม่ย่อยสลายตัวดี มาเป็นวัสดุปลูกค่ะ น้ำจะต้องสะอาดนะคะ ส่วนระดับน้ำที่พอเหมาะกับบัวให้สังเกตจากก้านบัวหรือก้านดอกที่ยืดตรงตั้งฉากกับผิวน้ำค่ะ เพื่อนๆคะ บัวของเพื่อนๆที่บ้านมันกำลังทรุดโทรมอยู่หรือเปล่าคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าเวลาที่บัวเขาทรุดโทรมเนี่ย แปลว่าเขาขาดปุ๋ยนะคะ เขาจะมีอาการทรุดโทรมเนื่องจากว่าดินน่ะมันขาดความอุดมสมบูรณ์ค่ะ บัวจะแสดงอาการออกมาชัดเจนเลยนะคะ คือเขาจะหยุดการเจริญเติบโตค่ะ แล้วใบของเขาอ่ะจะมีขนาดเล็กลง ผิวใบนะคะ ด้านบนน่ะมันก็จะไม่มันวาวเหมือนตอนสมัยที่มันอุดมสมบูรณ์นะคะ สีมันจะซีดๆค่ะ เหลือง แล้วก็แก่เร็วนะคะ ที่สำคัญคือเราจะไม่ค่อยเห็นดอกเขาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นสภาพแบบที่กล่าวมานี้นะคะ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องให้ปุ๋ยเขาค่ะ แต่ก่อนเพื่อนๆจะให้ปุ๋ยนะคะ จะต้องทำการตัดแต่งนะคะ เอาก้านใบ ก้านดอก ใบแก่ๆ เหี่ยวๆ เหลืองๆ ทิ้งไปก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่สามารถใช้ได้ก็อย่างเช่นสูตร สิบ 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 ค่ะ หรือว่าสูตร สิบห้า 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 ค่ะ อัตราส่วนที่จะใช้ก็ประมาณ หนึ่ง ช้อนชานะคะ โดยการที่ให้เพื่อนๆห่อด้วยดินเหนียวค่ะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง ปกติเขาจะเรียกว่าปุ๋ยลูกกลอนนะคะ แบบนี้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปลูกเพื่อขายนะคะ ปลูกใส่กระถางที่บ้านไว้เพียงแค่ สองสาม กระถาง ก็ใช้วิธีการห่อปุ๋ยเคมีธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์สักประมาณ สองสาม ชั้นนะคะ ห่อเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็ฝังดินตื้นๆห่างจากโคนต้นสักประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตรนะคะ หรือห่อด้วยใบไม้ก็ได้ค่ะ ใบไม้แห้งอะค่ะ หรือจะใช้ปุ๋ยบัวก้อนกลมๆที่มีขายกันทั่วไปก็ตามสบายค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ